น a ำฤ e ธิ <me> ์เหียนห้ำเยียนนักเวทไประวัง ในวิวสีดีสีไลท์เห็บ๊อบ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 บ๊ security is our consider my actions god's will you're going to get by justice will come อะไรมาเสะป่ะคุชิออนมาเอรื่องนะวะโอ้ยบอยกูซิออนนี่อะไปยังไงายแล้วคน เปลียนหาวได้อะไรไม่ดีโอ้เมนคดังแห่งขบวะีน้ำลอยปอมเหรอปล่อยมันลอยปล่อยมันลอยไป เดวมันเจ๊ดุพี่เนาะดมันเจลดบพี่นั่นแหละ <c oughs> จะเอาบับแบงอันนี้เลยไปเอาเตาู <c oughs> ้ไห <c oughs> โดนบทูกมาอีก <c oughs> เ,อเลยน้องเ,อเลยน้อง ไปอยู่พังเดียวหมดเลยวิลึกเลยใจเย็นใจเย็นพี่เพิ่งกลับมาเล่นนะนะไงมอนะอินมาะละมอน มันพิมพ์ยังพิมตาดชีวิตอะไรดิมันตายสุมันตายสามขาดโมโมโมอกชิออนดาอะไรเนี้ยปอมมันเอาปอมมาเกมนี้โมเมน my sword. This is the <laughs> <laughs> ใจเย็นนะครับขวัญเจี๊ยบเกือบตายพี่อะถอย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 เริ่มสิจูน้ำกันแล้วปะ คือ <Understood. S 2> โปลลี่นะหมวดรถมันอีกแล้ะรถมันาอีกแล้วม,ม,มันเอาไฟมาวะ Giêng gần gần phải đang phải đang cũ. Oh, đâu là. Tiếp, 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 tiếp. Ow, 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 Ôi, ม,มันมันซวนขวาใต้เนี่ยมันใส่สกิลสุดท้ายมันกดผิวอ่ะกดผิวเหมือนในคลิปเลยเหมือนในคลิปเลยเหมือนในคลิปเลยโอ้ยยังตายอยู่ chốc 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 tai vẽ mặt mặt bụng vua tai chăng chứ qua Hàng và lễ và Oh cái mất lời anh ba ơi Bộ phết bộ ạ บ้า,าก,การบบเป็นยังบนญมเป็นยังดอกโอ้แม่งกูตกใจ <c oughs> เขาบนอย่าออกดีอย่าออกเสัสั่ง

ยังนอง,งนก็ยังว่ากี่ตังจะดา่าเขาเพื่อจะหนาว้ยออืมก็แบบแหลงเทพสงครามนะครับเทพสงครามใบแอบเยอะอะเนีย <c oughs> <c oughs> Hmm. <laughs>